สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เรามารีวิวน้ำมันเครื่องกันอีกแล้วนะวันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถตอนนี้รถก็ ของที่พัฒนาเป็นTNT300นะครับคันเดิมของผมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาลองน้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรนะครับวันนี้เราจะมาลองตัวนี้กันนะครับSK ZIC นะครับ20W50 เป็น M5 นะครับรุ่น M เป็นซีรีส์ M5 เป็น Semi Synthetic นะครับ มันก็สเปคก็ประมาณนี้นะครับ มี JSOMA2 นะครับ API SL นะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็ผมซื้อประมาณขวดประมาณ200บาท น่าจะเซตนี้ประมาณ300-400 บาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมค่อยส่งลิงก์ Lazada ให้ดูผมไม่ค่อยได้จำแล้ว นะครับ พอดีรอบนี้มาลองยี่ห้อนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกึ่งสังเคราะห์นะครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องเป็นยี่ห้อ WIX เป็น WIX นะครับก็เป็นตัวนี้รุ่น 7200 นะครับ แล้วก็มีนี้มาด้วยนะครับ เป็นSTP นะครับ Engine Flush นะครับ ตัวนี้ผมเคยใช้มารอบนี้ก็ครั้งที่2นะครับ รอบนี้ได้เวลามาล้างเครื่องด้วยเลย เพราะว่าเล่นใส่น้ำมันเครื่องมาหลายยี่ห้อนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยน ทำความสะอาดชะล้างเครื่องยนต์มั่งนะครับ ต่อมานี่นะครับ เดี๋ยว ก่อนระดับแรกนี่เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไปใส่เติมในเครื่องก่อนนะครับ กระป๋องเดียวนี้ใส่รถยนต์เบนซินดีเซลได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าใส่มอไซค์นี่โหเจ้มจนแน่นอนนะฮะสะอาด โอเค เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวมาทำการใส่น้ำมันฟลัชชิ่งก่อนนะครับได้เวลาล้างเครื่อง ตอนนี้ก็ถ่ายตามระยะคือตอนนี้ผมน่าจะถ่ายได้แค่ 2,000 โลต่อหนแล้วนะ ไม่น่าจะได้ 3,000 โลแล้ว เพราะว่ารถมันเกิน 70,000 แล้ว ก็เลยคิดว่าไม่ต้องน้ำมันไม่ต้องแพงมาก 2,000 โลก็ถ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวทำกัน ใส่น้ำยาใส่น้ำมันฟลัชชิ่งเข้าไปในเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดฝาปล่อยมันสตาร์ทประมาณ 15 นาทีนะครับ หมอเจ้มจนแน่นอนสะอาดจัดจ้าน <laughs> ว่าไป พูดไปเรื่อยผมอ่ะ โอเค ฝา แล้วก็เนี่ยครับต้องรันทิ้งมัน 15 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดีกว่า โอเคนี่ก็ปล่อยเครื่องยนต์มันรันประมาณ15 นาทีนะครับก็ประมาณ 11 โมงกว่าๆเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผม อ้าว15 นาทีแล้ว ทางนี้เราก็ปล่อยให้มันเย็นสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเอาสแตนลงนะครับเราปล่อยให้น้ำมันไปกองด้านข้างเครื่องนะครับ ระหว่างนี้ให้น็อตมันเย็นอะไรพวกนี้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมารีวิวของแต่งนิดหน่อยมา นี่ที่ผมเคยโพสต์ในชุมชนนะครับติดตั้งแล้วนะครับสปอตไลท์นะครับ อันนี้ กันล้มนี้ผมซื้อยางซุปเปอร์ลีนมากึ่งนะครับ ไอ้บูทนี้เป็นของแต่งทั่วๆไปที่แบบเป็นกันล้มแบบงานพลาสติกทั่วๆไปอะที่ขายใน Lazada เกลียวก็เป็นเกลียว M10 อันนี้ผมเอาซื้อยางซุปเปอร์ลีนแกน50มานะครับเพื่อมาให้เขากึ่งเพื่อซื้อสามารถใส่ขาจับไอ้เจ้านี้ได้นะครับ ขาจับตอนนี้เป็นยี่ห้อวาก้านะครับประมาณราคาประมาณ200 บาท เป็นงานมิเนียมปรับได้หลายทิศนะครับส่วนสปอตไลท์นี้ผมซื้อพร้อมสายไฟแบบปลั๊กกันน้ำมาเลยนะครับเป็นมีชุดรีเลย์มีชุดฟิวส์อะไรอย่างนี้มาให้แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับ ราคาอยู่ประมาณ700 บาทนะครับใน Lazada นะครับ ก็เป็นแบบ60 วัตต์นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเซตเดียวพร้อมติดตั้งนะครับ มีอันนึงที่ผมไม่เคยทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าผมเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็เป็น master cylinder ของ CB650F นะครับ ของเดิมมันเป็น ลูกสูบ14 มิลอันนี้ของ650มันเป็น 12.8 หาเบรกอยู่ไหมอยู่นะก็กดจึกจึกหน้าทิ่มเลยนะครับ ก็แต่ข้อเสียอย่างนึงคือมันต้องปรับระยะการเบรกแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเพื่อจะได้กดแล้วมันจะได้พอดีนะ แล้วก็ที่วางแก้วมอเตอร์วูฟนะครับ <laughs> ปี๊บอันนี้ผมก็แต่งขึ้นมา <laughs> สร้างพ่นสีเองงานจะหยาบๆหน่อยนะครับ ก็ตามสไตล์บ่งบอกถึงตัวเราเองนะครับ นี่ข้างซ้ายก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยบอกเลยแกนใหญ่มากไม่มีใครเขาใส่กันล้มแบบนี้นะครับแต่ข้างในนี้จะเป็นน็อตเป็นนั้นเป็นเหล็กดำ เกม10ดอกเบอร์17นะครับ ของเดิมมันเป็นแบบน็อตแบบงานมีเนียมทั่วไปมันไม่ทนนะครับมันเกลียวมันเสียง่ายแล้วเจอโครงเหล็กกล้าเข้าไปที่เป็นเกลียวของเหล็กกล้านี่มันจะทำให้น็อตเสียได้ เลยไปใส่แบบนั้นแทนที่เป็นเหล็กดำนะครับทน อย่างไง Metalwork ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมส่งลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันแบบชุดสปอตไลท์นะครับ ก็ใช้งานมาได้มากกว่า2 สัปดาห์แล้วถือว่าไม่มีปัญหานะทนทานใช้ได้ แต่ก็ยังมีตำหนินิดหน่อยที่ว่ารู้สึกว่าไฟซ้ายจะไม่ค่อยสว่างหรือข้างในข้างนึงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสว่างกว่าข้างนึง ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ดีอย่างนึงคือซื้อร้านนี้มันมีเซตนี้ให้มาเซตปลั๊กกันน้ำนะครับ ก็คือซื้อสปอตไลท์มาติดตั้งก็แค่10 เปลี่ยนแค่ปลั๊กก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับอกล่างนี่มันถอดออกนะครับเพื่อจะได้สะดวกต่อการขันน็อตนะครับ โอเคเดี๋ยว เรารอให้มันเย็นสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะครับ ส่วนคันนี้ ไม่ใช่รถผมนะฮะ CB 300F นี่เป็นของแฟนของน้องสาวผมเองนะครับ เจ้าตัวก็มีรถแนวๆนี้เหมือนกันแต่ชอบมาแต่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากสนใจอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคันนี้นะครับก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับ โอเคอันนี้เราก็ทำการมาถ่าย น้ำมันเครื่องออกกันเลยนะครับ ปัจจัยใช้ก็เป็นเบอร์19ดูซิว่ามันจะไหลออกมาแรงหรือเปล่านะโจ๊กหนักกว่าเดิมหรือเปล่าเนาะ คงจะสะอาดน่าดูเลยแหละ น้ำมันนี้ผมใช้มา2ครั้งแล้วถือว่าใช้ได้นะสำหรับSTP Flushing Oil โอ้ยไหลอย่างรวดเร็ว นะครับ นะตะกอนติดออกมาเยอะเลย โอเคเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลองมาเดี๋ยวไปตวงใส่ขวดดีกว่าว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ ว่า 2,000 โลมันเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเอามาหักล้างกับน้ำมัน flushing ไปด้วยว่ามันจะต้องเหลือเท่าไหร่นะครับ เนี่ยไหมไหลอย่างรวดเร็วเลย ถ้าเทียบกับแค่แบบอุ่นน้ำมันเครื่องเอาไว้แล้วก็ถ่ายออกเงี้ย น้ำมันเครื่องตัวนี้เป็น Shell Advance Power นะครับตัวนี้ 1550 ส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะครับอันนี้ผมใช้มา2ครั้งนะครับ หลังจากคลิปที่ผมถ่ายน้ำมันตัว Power ไปอ่ะ หลังจากนั้น 2,000 โลผมถ่ายอีกรอบนึงเพราะว่าเห็นตาแมวเฮ้ยมันหายไป เลยน่าสงสัยไม่ไว้ใจเลยถ่ายก่อนแล้วไปซื้อมาใหม่นะครับ เลยมาลองดูอีกทีว่ามันจะใช้ได้อีกไหม 3,000 โล หรืออยู่ได้แค่ 2,000 จริงๆแล้วถ้าอยู่ได้แค่ 2,000 จริงแล้วมันอยู่ที่เครื่องแล้วแหละนะ รถ 70,000 โลก็ตามนั้นแหละครับก็ต้องไปฟิตไปเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนอะไรตามระยะเวลานะครับ หรือบางทีผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันไปบ้วนออกหม้อกรองมากไปหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว เนี่ยนะแป๊บเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาตวงกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะปล่อยให้เครื่องมันเย็นก่อนนะเพราะว่าน็อตเนี่ยอ่อนมันเป็นมีเนียมนะครับ เจอไอ้นี่เข้าไปปุ๊บหวานทันทีน้ำมันเครื่องซึมแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการตวงกันนะครับว่า จะ เหลือเท่าไหร่นะครับ 2,000 โลสำหรับน้ำมันเบอร์ 1550 ของเชลนะครับไอ้ขวดที่ผมใช้นี่ผมใช้โมบิลตัวพรีเมียมตัวก่อนนะครับที่คลิปก่อนๆนู่นนะเพราะว่าตัวนี้มันมีสเกลบอกนะครับเพราะว่าขวด Advanced Power ไม่มีบอกมาให้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาหักล้างกับ น้ำมัน flushing ด้วยนะครับ450 มิลลิลิตรนะครับ ขวดแรกดูที่ว่าจะเท่าไหร่1 ลิตรไหม800หรือยัง โอเค800ละ โอเค1 ลิตร1 ลิตรจบไปแล้ว1นะขวดหนึ่ง ขวดที่2อาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแป๊บ โอ้เดือดเดือดเดือด ดินดิน <laughs> ดินหน่อย ผมลองน้ำมันมาทุกยี่ห้อแล้วเพื่อ จะตอบโจทย์ใครหลายๆคน โอเค2 ลิตรไปแล้ว อ้าวมันเหลือว่ะเรามาถอดไส้กรองของกันต่อนะครับ ในนี้น่าจะมีน้ำมันตกค้างอยู่ประมาณ200ถึง300 ซีซีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ประมาณ100 ซีซีนะครับ เท่าที่ตวงก่อนหน้านี้ก็ได้ประมาณ 2.2 ลิตรนะรวมเหมือนน้ำมัน ฟลัชชิ่งไปในนี้ก็ประมาณ100กว่า100 ซีซีกว่านะครับ อาจจะในนี้อาจจะคาอยู่ในนี้ก็ได้อาจจะประมาณนี้ ก็จะประมาณ 2,300 นะครับถ้าหารลบกับ450ก็จะนั่นแหละจะเหลือประมาณ 1.8 กว่า 1.8 ถึง 1.9 ก็ถือว่ายังใช้ได้เดี๋ยวพอลากถึง 3,000 โลได้นะครับ สำหรับน้ำมัน 15-50 ของเชลนะครับ เดี๋ยว รอใส่กรองตัวใหม่ก่อนนะครับโอเคนะครับนี่เดี๋ยวเราจะใส่กรองตัวใหม่เข้าไปนะครับ รอบนี้มาลองน้ำมันกึ่งสังเคราะห์บ้างนะครับ แล้วคันนี้ผมก็ใส่มาหลายแบบแล้วแหละ สังเคราะห์แท้พรีเมียมกึ่ง ก็ยังใช้ได้ปกติดีนะครับไม่ขี้เหร่อะไร รถบางคันโอ้โหเนี่ยบางคนก็จะแบบเน้นเทพๆไว้ก่อนหรูหราไว้ก่อน แต่ผลสุดท้ายคือมันก็กินเหมือนเดิมแหละมันก็กินค่าเท่าเดิมนะครับ มันอยู่ที่นิสัยแต่ละคนอีกนะครับ มาใช้งานเป็นยังไงนะครับ กล่องวิกเข้าแป๊บเดียวนิดเดียวนะครับแล้วก็ ใช้เข็มขัดนะครับผมใช้เข็มขัดไม่ได้ใช้บล็อก เดี๋ยวว่าจะเข้าไปซื้ออุปกรณ์ดีกว่าเพราะว่าวิธีเก็บไปยืมเขาเสียเวลา ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวถอดไม่ออก สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือจะถอดกรองไงก็คือ ในเมื่อกรองก็ต้องทิ้งแล้วเอาไขควงแทงแล้วก็งัดออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้ซ้ำก็ใช้ได้ไม่เกิน2รอบนะครับได้ดีแต่ถ้าเป็นไปได้คือใช้รอบเดียวดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่น้ำมันเครื่องส่วนที่เหลือกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้มาลองใช้กึ่งสังเคราะห์ดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง 2,000 โลจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยากรู้ราคาเซตนี้เดี๋ยวมันส่ง ลิงก์ไปให้แล้วกันใน Lazada นะครับ อันนี้ผมซื้อในร้านเดียวกันใน Lazada นะซื้อมาประมาณ450กว่าบาทนะครับรวมไส้กรอง น้ำมันเครื่อง3กระป๋องประมาณ250กว่าบาทนี่แหละ แต่พออันนี้ก็รวมกับไส้กรองน้ำมันเครื่องไปด้วยประมาณ100กว่าบาทประมาณ400กว่าบาทนะครับ น้ำมันฟลัชชิ่งนี่ผมซื้อมา130กว่าบาทนะครับ ทุกหยดมีค่านะครับ เดี๋ยวคว่ำขวดไว้ก่อน ให้น้ำมันไปตกค้างที่ฝา โอเคขวดที่สอง โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมาลองน้ำมันตัวแพงๆมั่งดีกว่า แต่ไม่ใช่แอมซอยนะจะบอกไว้ก่อนจะไปลองยี่ห้ออื่นดูบ้างนะที่แพงหน่อยแต่ไม่ใช่โมตุนด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะเป็นน้ำมันยี่ห้ออะไรหรือยังไงเดี๋ยว รอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าผมเล็งไว้แล้วแหละแต่ยังไม่เฉลยก่อนรอรอบต่อไปก็คือ 74,000 โล หรือไม่ก็ 73,000 โลนะครับเดี๋ยวก็มาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะครับวันก็แบบ ทำงานขี่รถไปทำงานอย่างเดียว โอเคขวดที่สองไปแล้ว แป๊บนึงนะ ขวดที่สาม กลิ่นไม่ค่อยมีนะตัวนี้เป็น อยากรู้ยังว่าตัวนี้จะออกทริปได้เหมือนไหมเบอร์ 20-50 ตอนนั้นนี้ผมใช้เมื่อก่อนผมชอบใช้แอมซอยนะแพงหน่อยแต่ก็มันยังคุ้มค่ายังรู้สึกดีกว่า แต่เสียอย่างเดียวคือขวดมันให้มาไม่เต็มลิตรนะให้มาไม่เต็มลิตรเสียดายตรงนั้นแหละ ถ้าสำหรับคนซีเรียสเรื่องปริมาณนะ ก็จะมีปัญหาอีก โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาสตาร์ท warm เครื่องนะครับโอเคหลังจากนี้เติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราทำการสตาร์ทกันเลยนะครับผม โอเคปั๊มแล้วเข้าระบบนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้มันรันเข้าระบบไปเลยนะครับผม โอเคเราจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรีวิวเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง SK6 M5 20 50 นะครับ Semi Synthetic นะครับผม ถ้าใครสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับในใต้ลิงก์ได้เลยใต้ของคลิปได้เลยนะครับผม โอเคจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเอาไปล้างรถล้างโซ่ไว้เรียบร้อยก่อนโอเคครับสวัสดีครับ